เกิดอะไรขึ้นกับเรย์ ดาลิโอครับนักลงทุนชื่อดังที่พร่ำบอกว่าจีนนั้นเจ๋งขนาดไหนมาโดยตลอด จนถึงขั้นที่มีครหาว่าเขาคือโปรจีนที่ถูกหนุนหลังโดยพรรคคอมมิวนิสต์แต่ล่าสุดครับเขากลับออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจจีนที่ตกต่ำมากๆในตอนนี้นั้น อาจดับฝันทำให้จีนกลายเป็นยักษ์หลับตามรอยญี่ปุ่นได้ เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนักลงทุนระดับโลกอย่างคุณเรย์ ดาลิโอนะครับผู้ก่อตั้งกองทุน Bridgewater หนึ่งในกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับหลาย ๆ สื่อเลยนะครับในประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนที่ยังคงตกต่ำรอการฟื้นตัวมาหลายปีนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบทสัมภาษณ์ของเรย์ที่เกี่ยวข้องกับจีนเนี่ยจะออกมาในโทนบวกตลอดนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือต่อให้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จีนเกิดปัญหาขึ้นหลาย ๆ อย่างนั้นทำให้นักลงทุนชื่อดังหลาย ๆ คนนั้นถึงกับตัดสินใจเผ่นออกจากการลงทุนจากจีนไปนะครับแต่ว่าในสายตาของเรย์แล้วเนี่ยหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานั้นเขาจะยังคงย้ำอยู่เสมอนะครับว่ายังไงเนี่ยคุณก็ไม่สามารถมองข้ามศักยภาพระยะยาวของทางจีนได้เลย เพราะว่าความเติบโตความเจริญของจีนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นแค่ชั่วข้ามคืนนะครับมันเกิดจากการสั่งสมมาอย่างยาวนานหลาย ๆ มิติทำให้ตอนนี้เนี่ยจีนก็เลยพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีศักยภาพขึ้นมาท้าทายผู้นำอย่างสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมันก็เป็นช่วงประจวบเหมาะกันกับในตอนที่สหรัฐตอนนี้ก็เจอปัญหารอบตัวหลาย ๆ อย่างอยู่ในยุคเสื่อมถอยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับซึ่งพอคุณได้ฟังคำสัมภาษณ์โทนประมาณนี้อย่างซ้ำๆซ้ำๆนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะเหมือนเรย์จะล็อกมงหรือเปล่าว่าบรรทัดสุดท้ายที่เรย์ทิ้งไว้เสมอให้ไปคิดเองเนี่ยเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยจีนก็จะต้องขึ้นมาเป็นมหาอำนาจแทนสหรัฐอเมริกาใช่ไหมทำให้ผู้คนเนี่ยก็ต่างก็ครหานะครับว่าโอ้ยเรย์ ดาลิโอเนี่ยถ้าพูดถึงจีนแล้วเออาเออาอะไรก็ดีไปหมด แต่ที่พอพูดถึงสหรัฐนะอะไรก็ดูไม่เข้าตานะครับคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด ถึงแม้อย่างที่บอกนะครับว่าเรย์ไม่เคยฟันธงว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับคือแทบจะทุกบทความทุกการสัมภาษณ์นั้น เขาจะทิ้งท้ายเสมอว่าเขาไม่รู้จริง ๆ ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครเชื่อคำนี้ของเขาเท่าไหร่นะครับมองว่าเขายังไงก็อยู่ข้างจีนอยู่แล้ว ต่อให้เจ้าคำว่าความไม่แน่นอนของเขาเนี่ยมันจะสอดคล้องกับพอร์ตการลงทุนของ Bridgewater ณปัจจุบันก็ตามนะครับที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยสัดส่วนส่วนใหญ่ของพอร์ตนะยังคงลงทุนในสหรัฐอเมริกาอยู่เลยแถมอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญนะครับก็ต้องบอกว่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นทาง Bridgewater ก็ดูจะลดพอร์ตการลงทุนจีนไปเยอะพอสมควรด้วย แต่เออน่าอย่าขี้สงสัยเลย บอกว่าติ่งจีนก็เป็นติ่งจีนไง อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าการให้สัมภาษณ์ของเรกับสื่อต่างๆในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยดูจะมาแปลกจริงๆนะครับเพราะว่าคราวนี้เรดูจะพูดถึงจีนในแง่ลบแบบมาในโทนเชิงลบจริงๆนะครับคือเขาเนี่ยเริ่มตั้งข้อสงสัยถึงอนาคตระยะยาวของจีนแล้วนะครับว่าจะยังรุ่งโรจน์ตามที่เขาคิดอยู่หรือเปล่าซึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขากังวลแบบนี้นั้นก็คือเรื่องของวิกฤตอสังหาของจีนนะครับที่ยังคงเรื้อรังมาอย่างยาวนานแล้วพอมันปล่อยให้ซึมลึกแบบนี้เนี่ยมันกำลังขยายไปเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับทำให้มันสามารถเกิดการหยุดชะงักทั้งประเทศได้ซึ่งพอเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์ในอดีตแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเห็นภาพเค้าลางของ Lost Decade หรือภาวะเศรษฐกิจเสื่องซึมที่เคยเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นมาตลอด สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาแบบลางๆเลยนะครับว่าอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในประเทศจีนโดยเรนั้นเขาก็พยายามอธิบายรายละเอียดต่างๆถึงสิ่งที่เขาคิดนะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมของภาคครัวเรือนของประชาชนจีนนั้นเนี่ยอยู่ในภาคอสังหานะครับซึ่งราคาเนี่ยตกต่ำลงมากๆในตอนนี้แถมพอมองไปยังแหล่งรายได้แหล่งการลงทุนอื่นๆนั้นก็ดูจะฝืดเคืองมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาวะของตลาดหุ้นสภาวะเศรษฐกิจจะทำงานอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็ดูจะค่อนข้างติดขัดเรื่องของการหารายได้ซึ่งในความเป็นจริงเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้จะเพิ่งเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าชาวจีนเนี่ยก็เจอแรงกดดันรอบด้านแบบนี้มานานพอสมควรมาหลายปีแล้วซึ่งประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับก็คือเรเขาอธิบายว่าพอประชาชนพอบริษัทต่างๆเนี่ยอยู่ในภาวะแบบนี้นานๆพวกเขาจะรู้สึกแหยงกับการลงทุนแล้วก็เรื่องของการบริโภคนะครับไม่กล้าจะเอาเงินมาใช้จ่ายอะไรที่มันมากเกินไปสุดท้ายแล้วทางเลือกที่ดีที่สุดเวลาที่พวกเขาได้เงินมาก็คือการออมเงินหรือว่าการเอาไปโปะหนี้นั่นเองซึ่งเจ้ากลไกต่างๆที่เพิ่งอธิบายไปเนี่ยมันก็คือภาพที่เกิดกับญี่ปุ่นในทศวรรษที่ เก้าสิบ นะครับที่มันทำให้เกิดความตลกร้ายว่าการออมเงินมากเกินไปของบรรดา corporate แล้วก็ประชาชนเนี่ยฟังเผินๆเหมือนจะดีนะครับก็คือเออประชาชนก็ดูจะมีวินัยดีนี่ได้รับเงินมาก็ใช้เงินอย่างประหยัดมัธยัสถ์ตัดสินใจซื้อของต่างๆอย่างรู้คุณค่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลับออกมาทำให้เศรษฐกิจนั้นฝืดเคืองนะครับไม่สามารถเติบโตได้มากจนทางฝั่งของรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางของพวกเขาเนี่ยต้องเข้ามาพยายามเติมช่องว่างนะครับว่าเออถ้าไม่อยากบริโภคกันมากเนี่ยเดี๋ยวรัฐรับจบเองนะครับพยายามที่จะทำให้เกิดการลงทุนการบริโภคของภาครัฐเข้ามาแทนที่อะไรแบบนี้ทีนี้กลับมาที่ฝั่งจีนกันบ้างนะครับถามว่าแล้วรัฐบาลจีนจะทำแบบนั้นได้ไหมพยายามจะมาอุดรอยรั่วเรื่องของการบริโภคซึ่งเรเขาก็อธิบายว่าปัญหามันก็มีอยู่นะครับก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐส่วนใหญ่ของจีนนั้นเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากรัฐบาลท้องถิ่นนะครับที่ณขณะนี้เงินส่วนใหญ่ของพวกเขาก็จมไปกับโครงการอสังหาต่างๆเช่นกันนะครับทำให้ได้คิดจะบริโภคหนักๆตอนนี้ก็ต้องก่อหนี้เพิ่มนะครับคำถามก็คือแล้วจะเอาเครดิตที่ไหนไปกู้หนี้เพิ่มล่ะก็ไม่มีนะครับซึ่งเรเขาก็วิจารณ์เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจีนดูจะอยู่ในภาวะแบบนี้นานเกินไปแล้ว นานจนผู้คนเริ่มชินกับมัน และถ้ายังไม่รีบจัดการเนี่ยรับรองว่า Lost Decade ภาค สอง ได้เข้าฉายที่จีนเร็วๆนี้แน่นอน แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าพยายามจะตีความจริงๆว่าเรย์ไม่ได้พูดในฐานะนักลงทุน แต่ว่าพูดในคนคนหนึ่งที่เข้าข้างจีนอยู่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นการกดดันอ้อมๆไปถึงทางรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางจีนก็ได้นะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยควรจะรีบอัดฉีดเงินล็อตใหญ่หรือว่าลดดอกเบี้ยแรงๆได้แล้ว จากก่อนหน้านี้เนี่ยที่บรรดานักลงทุนก็ง้างกันมานานนะครับว่าโอ้เดี๋ยว stimulus ล็อตใหญ่เนี่ยจะต้องออกมาอย่างแน่นอน แต่ว่าพอมาจริงๆเนี่ยก็มาแบบกระปิดกระปอยนะครับทำให้จีนเนี่ยก็เลยยังคงซึมๆไม่ได้ฟื้นตัวจากช่วงโควิดสักทีทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือการที่เรวิพากษ์วิจารณ์จีนแบบนี้เนี่ยเขาถามว่าเขายังเห็นศักยภาพของจีนอยู่ไหมนะครับเขาก็บอกว่าโอเคถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะเจอปัญหานี้ แต่ว่าในด้านอื่นๆนั้นจีนก็ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับได้แก่เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเรื่องของการดำเนินการระหว่างประเทศนั้นค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อรองเรื่องของการค้าหรือว่าการกระจายไปลงทุนในยังภูมิภาคต่างๆอะไรแบบนี้ แต่ไอ้การที่เขาออกมาวิจารณ์ประเด็น Lost Decade ในรอบนี้เนี่ยเขาพยายามจะชี้ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องอื่นทำได้ดีแต่ว่าในส่วนของรากฐานสุดของประเทศเนี่ยไม่แน่นแบบนี้นั้นก็ยากนะครับที่จีนนั้นจะสามารถเป็นใหญ่ได้ในอนาคต และนอกจากนี้ในการสัมภาษณ์นะครับมันจะมีช็อตหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับแล้วไฮไลท์นี้เนี่ยต้องเรียกว่าเกี่ยวข้องกับคนไทยเหมือนกันด้วยนะคือเป็นการสัมภาษณ์กับทางบูมเบิร์กนะครับที่ในช่วงท้ายนั้นพิธีกรพยายามจะจี้ถามนะครับว่าในสายตาของเรตอนนี้นั้นเนี่ยจีนยังน่าลงทุนไหมแล้วประเทศไหนที่ดูน่าลงทุนโดดเด่นตอนนี้บ้าง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเรก็ดูพยายามจะดิ้นจะพลิ้วนะครับตอบแบบกว้างๆว่าอ๋อสำหรับความเป็นนักลงทุนแล้วเนี่ยในช่วงเวลาความไม่แน่นอนตอนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเน้นเรื่องการกระจายความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับต้องถือหลายๆสินทรัพย์กระจายไปในหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีจีนอยู่ในพอร์ต ซึ่งเหมือนพิธีกรบูมเบิร์กเนี่ยจะคาดเดาเอาไว้แล้วนะครับว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวตอบอย่างนี้มาแน่นอนก็เลยจี้กลับไปว่า แล้วที่บอกว่ามีจีนในพอร์ตเนี่ยลงจีนเยอะไหมสัดส่วนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยพอร์ตของ Bridgewater นะครับ hedge fund ของเรเนี่ยก็ลดการถือสินทรัพย์ของจีนลงไปเยอะเลยนะคะ ซึ่งช็อตนี้ก็ฮาเหมือนกันนะครับก็คือเรก็ยังพยายามจะดิ้นอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ตอบว่าเออตอนนี้เนี่ยทาง Bridgewater เองก็มีสัดส่วนเล็กน้อยในจีนนะครับก็ยังไงแล้วเนี่ยจีนก็ยังคงดูน่าสนใจในการลงทุนอยู่ เพราะว่าถึงแม้จะมีความเสี่ยงต่างๆ แต่ถ้าดูจากศักยภาพแล้วก็ราคาสินทรัพย์ที่ตกต่ำลงมากๆในตอนนี้เนี่ยมันก็ดูน่าดึงดูดมากๆ โอเคฮะอย่าจี้เรื่องจีนเยอะฟังแล้วก็ไปตีความกันเอาเองนะครับทีนี้อีกท่อนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่ามันเกี่ยวข้องกับไทยด้วยนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์กับทาง ซี เอ็น เอ นะครับที่เรเขาก็ให้แนวคิดนะครับว่าณตอนนี้นั้นเนี่ยเขากำลังสนใจสินทรัพย์หน้าตาแบบไหนอยู่นะครับซึ่งตามสไตล์นักปราชญ์นะครับเขาก็ให้คำนิยามด้วยว่าไม่ว่าไอ้สินทรัพย์ที่เขาลงนั้นจะเป็นตัวบุคคลจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นประเทศนั้น เขาจะลงทุนในสิ่งที่มันเป็น neutral productive นะครับซึ่งมันก็มีคุณสมบัติอยู่ทั้งหมดสามข้อนะครับข้อแรกเลยเนี่ยในสิ่งนั้นเนี่ยจะต้อง มีสภาวะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินมีรายได้สม่ำเสมออะไรแบบนี้ ส่วนคุณสมบัติข้อที่สองเนี่ยจะต้องมีเรื่องของ internal conflicts นะครับ คือความขัดแย้งภายในที่ต่ำ ถ้าเป็นประเทศก็คือการเมืองภายในค่อนข้างนิ่งนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งกันน้อย ส่วนคุณสมบัติข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของ external conflicts ความขัดแย้งภายนอกต้องต่ำนะครับ ในบริบทที่ตอนนี้นั้นสองขั้วอำนาจห้ำหั่นกันขนาดนี้เขาพยายามมองหาประเทศที่จะได้รับผลกระทบเชิงลบน้อยที่สุดนะครับ แล้วถ้าเป็นบวกด้วยเนี่ยยิ่งดีเลย และเขาก็ได้พูดชื่อออกมาด้วยนะครับว่าไอ้ประเทศที่ตรงกับคุณสมบัติเหล่านี้นั้นมีกลุ่มไหนบ้าง ซึ่งเขาก็บอกว่ามีหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งนั้นก็คืออินเดียนะครับที่ตอนนี้นั้นอยู่ในสภาวะที่น่าจับตามากๆแหมแต่ฟังแล้วก็ต้องมานั่งตีความกันอีกนะครับว่าไอ้หลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนนั้นจะมีไทยอยู่หรือเปล่าในสายตาเร แต่อย่างน้อยพอฟังแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับว่าในสายตาของนักลงทุนระดับโลกตอนนี้เนี่ยกำลังมีเรื่องของการลงทุนในแถบบ้านเราอยู่บน tier list นะครับแหมได้ยินแล้วก็ชื่นใจนะครับหรืออนาคตหุ้นไทยจะไปหุ้นโลก คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในก็มีresearch บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็ให้ add ไปที่ LINE at Kim Property Live ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ส่วนในนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.